อุปกรณ์วันนี้นะคะเราก็มีกระดาษ สมุดวาดรูปของเรานั่นเอง แล้วก็ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด โอเค มา อันดับแรกเราก็จะมาสร้างกรอบกันก่อนนะคะ โอเค กรอบประมาณ ด้านละ1 เซน เราก็จะได้กรอบรูปแบบนี้ กรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ โอเค วันนี้เราจะทำงานแนวตั้ง แล้วก็หันมาอย่างนี้ วันนี้เราจะทำงานแนวตั้งนะคะ นักเรียนมีอุปกรณ์ครบแล้วนะ ดินสอยางลบไม้บรรทัด โอเค วันนี้เราจะมา วาดรูปนก มองเห็นนะคะ เราก็จะแบ่งครึ่งหน้ากระดาษก่อน เส้นที่แบ่งครึ่งหน้ากระดาษนี้นักเรียนขีดเบาๆนะคะ เพราะว่าเราต้องลบออกเบาๆเบาแบบเบาที่สุด แบ่งครึ่งเรียบร้อย แบ่งครึ่งตรงกลางแล้วก็ แบ่งครึ่งตรงฝั่งนี้ ฝั่งนี้เอาประมาณ3 ส่วน 1 1 ส่วน 3อ่ะ นี่นะ ฝั่งนี้แล้วก็ ช่องข้างบนใหญ่ช่องข้างล่าง เล็ก โอเค เราจะมาวาดนกกัน สำหรับวันนี้เราจะมาวาดนกกระจุบกระจิบกระดึกกระดิก โอเค อันดับแรก นักเรียนวาดตามคุณครูเลยนะ เราจะขีดเส้นตัดตรงนี้ เห็นไหม ขีด เส้นเฉียง ลากเบาๆ ขีดเส้นเฉียงตรงนี้ แบบหนึ่งนะ แล้วก็ มองเห็นหรือเปล่า โอเค นักเรียนก็จะได้ ชิ้นงานหน้าตาแบบนี้ นักเรียนขีดเส้นเฉียงเสร็จแล้วก็จะได้ชิ้นงานหน้าตาแบบนี้นะคะ โอเค เราจะมาเริ่มวาดกันเลย เราจะวาดที่ ส่วนลำตัวก่อน เราจะมากะก่อนนะว่า ตรงนี้จะเป็น เราจะแบ่งเป็น1ส่วน ส่วนที่1ส่วนที่2ส่วนที่3ส่วนที่1จะเป็นส่วนหัว เราวาดหัวกัน มองเห็นไหม เดี๋ยวคุณครูขอซูมนิดนึง ส่วนที่1จะเป็นส่วนหัวที่อยู่บริเวณนี้ เราจะวาดวงกลมลงไป ขนาดประมาณเท่าเหรียญ10นะคะ วาดตามคุณครูเลยนะ ขอปรับหน้ากระดาษนิดนึงโอเค ตรงแล้ว ส่วนที่2คือส่วนที่เป็นลำตัว จะมี ผ่านบริเวณตรงนี้ ทับส่วนที่เป็นหัวไปเสี้ยวหนึ่งประมาณนี้นะ แล้วนักเรียนก็ โอเค เป็นรูปวงรีของครูไม่ดีเท่าไหร่คุณครูขอปรับ นิดนึง โอเค ปรับเสร็จแล้ว ลบส่วนที่ไม่ต้องการออก ต่อไปเป็นส่วนหาง ก็คือบริเวณตรงนี้ ส่วนที่3วาดหาง ให้มันต่ำกว่าเส้นนี้นิดนึง นักเรียนมองเห็นไหมโอเคนะ แบบนี้ เราก็จะได้นกหน้าตาแบบนี้แล้ว มองเห็นนะคะ ต่อไปเราจะเพิ่มปีก ปีกเริ่มจาก ตรงหัวตรงนี้เลย ชื่อ มือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะวันนี้ จึ๊บ แล้วก็ขีดนี้ชึบ เราก็จะได้ปีกแล้ว เพื่อไม่ให้งงเราจะลบเส้น ที่เป็นแกนออกนะคะโอเค ตอนนี้เราเริ่มได้โครงสร้างเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่ลบออกนักเรียนจะงงนิดหน่อยลบออกที่เป็นอยู่ตรงกลางในตัวนกนะ มองเห็นไหมคะ โอเค ต่อไปเราจะมาวาดปาก ขอซูมนิดนึง บริเวณปากจะอยู่ประมาณนี้ ติ๊กไว้ก่อน ฟืบมา ทำจะงอยทำปากมันออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ โค้งเข้าไปแบบนี้ โอเคมองเห็นนะคะ แล้วก็ปาก เป็นเส้นโค้งลงข้างล่างแบบนี้นะ โอเค ตกแต่งนิดหน่อย ต่อไปเราจะมาวาดตา ตาก็จะอยู่บริเวณตรงกับปากนี้นะคะ ชึบ ต่อไปเราจะมาเติมคอกัน คอตรงนี้นะ คอนกมันไม่ได้กิ่วขนาดนี้นะ เรามาเติมคอกัน นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ชึบ แล้วก็มาเติมข้างบน ชึบโอเค แบบนี้ ของนักเรียนได้แบบของคุณครูหรือยัง ได้แล้วนะ ต่อไปเราจะมาเติมปีกล่างตรงนี้นะคะ แบบนี้ขอซูมออกนิดนึงให้เห็นภาพรวม โอเค ตรงหางมองเห็นไม่ชัดคุณครูขอเพิ่ม น้ำหนักนิดนึงให้นักเรียนมองเห็นชัดแต่ของนักเรียนยังไม่ต้อง วาดแรงนะคะยังไม่ต้องกดแรงเผื่อเราอยากลบเนาะ ต่อไปเราก็จะมาเติมรายละเอียดของนกกันนะคะโดยเราจะมาเติมบริเวณส่วนหัวก่อนแล้วกัน ขอซูมเข้าไปอีก ส่วนหัวอยู่ตรงไหนฟิบโอเค ส่วนหัวอยู่ตรงนี้เราจะมาเติมลวดลายกันนะคะ ก็ลายของนกมีตรงไหนบ้างเอ่ย แล้วก็จะขีดตามคุณครูเลยนะ มองเห็นหรือเปล่า คุณครูจะวาดไปช้าๆให้นักเรียน วาดตามเลยนะคะ ก็ต่อเส้นนี้ต่อกันเชือก แบบนี้ โอเค แล้วเราจะลบเส้นนี้ออกเพราะว่าเราไม่ต้องการแล้วเป็นเส้นโครงสร้างที่เราไม่ต้องการแล้วลบออกไป เส้นโครงสร้างที่เราไม่ต้องการแล้ว ฟึบ ได้แล้วได้หัวนกหน้าตาแบบนี้ ต่อไปจะเป็นส่วนปีกนะคะส่วนที่เป็นปีกขยับมาหน่อย ขอตกแต่งข้างส่วนข้างบนนิดนึง ส่วนปีกเราจะมาวาดเส้นนี้ก่อน เบาๆนะคะเพราะเราต้องลบออก นักเรียนวาดตามคุณครูเลยนะ แล้วก็ แบ่งปีกเล็กกับปีกใหญ่ ประมาณนี้ ฟืบ โอเค ตามทันไหมเอ่ย รอนิดนึงเผื่อเพื่อนไม่ทันเนาะ ต่อไปเราจะมาตกแต่งปีกข้างบนนี้ ฟึบโค้งนิดนึงอยากนิดนึง เพื่อให้มันสมจริงเนาะเพราะว่าปีกมันก็จะมี ลักษณะที่ ไม่เท่ากัน นะ วาดตามคุณครูเลยนะคะ โอเค เราก็จะได้ปีกนกบริเวณนี้แล้ว อ้าว ต่อไป ขยับไปอีกนิดนึง เป็นปีกตรงนี้ เราจะวาด ปีกหนึ่งอันตรงนี้ อันเล็กซ้อนกันอยู่ตรงนี้ เห็นไหม โอเค ต่อไป ปีก ที่ใช้บินตรงนี้ปึ๊บ ลักษณะมันจะโค้งนี้นะคะ ปีกที่สอง มือคุณครูก็สั่นเหลือเกินนะ ปีกที่สาม ได้ประมาณนี้ โอเค แล้วต่อไปเราต้องลบเส้น ที่เป็นโครงสร้างออก เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันก่อนว่าเราได้ขนาดไหนแล้ว โอ้โห ใช้ได้หรือเปล่า พอมองออกหรือยังว่าเป็นนกอะไร เรามาวาดต่อกันเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา แล้วคุณครูอาจจะผอมนิดนึง นักเรียนอยากให้มันตัวอ้วนนักเรียนก็ปรับ อีกนิดนึง มาต่อกันเลยนะคะ เราจะมา ปรับข้างล่างหน่อย เพราะครูคิดว่านกคุณครูมันผอมเกินไป คุณครูปรับเส้นให้ท้องนกป่องอีกนิดนึงเหมือนคุณครูเลย อึ๊บ ต่อไปจะเป็นบริเวณ หาง มองเห็นไหมคะ หางเราจะขีดเส้นกลางตรงนี้นะ จาก ปีกล่างตรงนี้ ขีดไปเป็น แบ่งครึ่ง โฟกัสไหมเอ่ย โอเค ขยับนิดนึง เดี๋ยวคุณครูขอขยับหาแสงนิดนึง เพราะว่า มันไม่ค่อยโฟกัส เราจะขีดให้มัน โค้ง แบบนี้ ฝั่งนี้โค้งเข้าไปแบบนี้ ฝั่งนี้โค้ง ไปแบบนี้ แล้วฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกันก็โค้ง มาแบบนี้ นักเรียนสังเกตดีๆนะ โอเค ต่อไปเราก็จะมาเติมขาจะอยู่บริเวณเส้นนี้นะคะ เส้นที่เราขีดแกนกลางไว้ เติมขาให้มัน จึ๊บ ก็จะเติมขนหน่อยค่ะ จะมีขนนิดหน่อยโอเค มองเห็นไหม โอเคนะ เติมขาเข้าไปแล้ว เราก็จะมาเติม ขอนไม้นิดนึง ขอนไม้มันจะไม่เป็นลักษณะตรงเนาะ มันจะเป็นแบบ เพื่อให้มันเป็นธรรมชาติเราก็จะใส่เส้นให้มันหยักๆหน่อย ตามคุณครูเลยนะ อันนี้นกตัวนี้จะจับอยู่กิ่งอะไร โอเค แล้วก็จะมาเติม ขาให้นก นักเรียนมองเห็นไหมคะ โอเคนะ มองเห็นนะ มองเห็นนะ ก็จะเป็นแง่งออกมาแบบนี้ จึ๊บ จึ๊บ ขีดแง่งแบบนี้ก่อน แล้วเราก็มาเติม ฝั่งนั้นก็มีนะคะ แต่ฝั่งนั้นจะเห็นลางๆ เพราะว่าอยู่ไกลเนาะ ว่าจะอยู่ไกลแล้วก็เลยเห็นแค่ ขาเดียว ตึ๊บ โอเค เรามาดูภาพรวมกันนะคะ ชึบนักเรียนได้นกแบบนี้แล้วนะ โอเค เราจะมาตกแต่ง รอบสุดท้ายก็คือแต่งตาแต่งขนแต่งปีก มา แล้วก็จะเพิ่มความเป็นแบบ ลูกตาดำตรงนี้ นักเรียนจะมองเห็นไหมนะ ขอซูมนิดนึง เราก็จะทำเป็นลักษณะแบบ ขนนก อันนี้มันชัดตอนนี้เรายังไม่ได้ลบออก ลบออกนิดนึง ปรับนิดหน่อย ใส่จะงอยปากใส่นี่ โอเค ใส่รูจมูก ผม เราก็มาใส่ ให้มันเป็นแบบขนนก เติมปีกฝั่งนู้นอีกนิดนึง แล้วก็มาเติมลวดลายตรงนี้นะคะ ครูว่าตรงนี้ก็ยังผอมอยู่ขอเอาออกมาอีกนิดนึงนะ ไม่เสร็จเป็นแล้วค่ะ ไม่เสร็จเป็นแล้วค่ะ อันนี้เนาะ มาอย่างนะ ตรงนี้จะเป็นสีดำอาจจะแรงเงาให้นิดหน่อย พี่ป.5 ปีที่แล้วทำได้สวยมากเลยนะคะ หวังว่าพี่ป.5 ปีนี้จะ ทำได้สวยเหมือนกัน ว่าได้ไป ประมาณนี้ตรงนี้เราก็จะมีปีกหลายๆปีกซ้อนกันอยู่ ก็จะประมาณนี้ โอเค แล้วเราก็จะมาตกแต่งความเข้ม ของหาง แล้วก็ใส่ให้มันเข้มเลย หางก็จะมี หลายอันซ้อนกันอยู่ แบบนี้ โอเค แล้วก็จะมาเติมรายละเอียดต่างๆ เสร็จแล้ว เราก็จะได้นกหนึ่งตัว ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมขอนไม้เส้นไม่ชัดคุณครูขอเติมนิดนึง ชิปขอ เติมปากตัวนี้ แล้วก็ ปรับแต่งให้มันเป็น สมบูรณ์ใส่รายละเอียดให้มันสมบูรณ์ โอเค วันนี้เราก็จะวาดแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วจะให้นักเรียนไปลงสีเป็นการบ้าน โอเคเนาะ บ๊ายบาย